ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในสายพันธุ์ครั้งนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านอาจารย์ธีระก็จะได้เล่าให้เราฟังด้วยเหมือนกันนะคะว่าต้นกำเนิดจริงๆแล้วคือยังไง
ห้วยทราย มาก่อน
คุณภาพดีนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมา ตั้งแต่ในก็คือมีการต่อยอดค่ะ จากที่เป็นโคของแพร่นะคะ ที่เป็นโคพื้นบ้าน
ก็ยินดีนำเสนออีกหนึ่งอัตลักษณ์สำคัญของจังหวัดเรา วันนี้ผมอยู่ร่วมกับท่านปศุสัตว์จังหวัด แล้วก็อาจารย์ธีระที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและริเริ่มเรื่องนี้ ก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีครับ จังหวัดแพร่เราเป็นจังหวัดที่เวลาคนขับรถ ไปเที่ยวภาคเหนือ ซีกขวา เรามักจะขับข้ามจังหวัดที่ชื่อว่าแพร่เสมอๆวันนี้เราต้องการจะให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ผ่าน หยุดแวะ หยุดพักและหยุดชิม ของดีเมืองแพร่ เรามีของดีหลายอย่าง วันนี้เราจะนำเสนออีกหนึ่งอย่างก็คือ Black kosai หลาย ๆ ท่านอาจจะยังงงว่าเอ๊ะแล้วมันดียังไง วันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านปศุสัตว์กับอาจารย์ธีระอธิบายว่า เราเคยทานสเต็กมาหลายที่แล้ว แล้วสเต็ก ที่เป็นวัวพันธุ์ไทย ผสมกับวัวแองกัสที่มีความนุ่ม เราได้ชื่อว่าเป็น Black kosai เป็นอัตลักษณ์พิเศษของจังหวัดแพร่ของเรา เสียดายวันนี้ไม่ได้ชิม คาดหวังเป็นอย่างมากว่าวันนี้ท่านสื่อมวลชนจะได้ชิม ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้ชิม เดี๋ยววันจัดงาน ทีมงานจะจัดให้สื่อมวลชนเต็มที่เลยสำหรับ Black kosai ลองดูซิว่าที่เขาบอกเนื้อที่เป็น marbling ที่เขาบอกมีชั้นไขมันแทรก เป็นลายที่สวยงาม เวลามีชั้นไขมันแทรกแล้วเนี่ยมันจะมีความนุ่มของเนื้อ ไม่ว่าจะทานแบบสเต็กย่าง หรือว่าทานแบบหมัก ก็มีความนุ่มลึกที่ไม่เหมือนกับเนื้อชนิดอื่นๆ อัตลักษณ์ของมันจะมีความแตกต่างอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูว่าความสวยงามของตัวเนื้อความอร่อย และที่สำคัญที่สุดอัตลักษณ์ชิ้นเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนแวะมาชิมของดีเมืองแพร่นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยลักษณะภาพรวมอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่า ดึงสื่อมวลชนเข้ามาในงานของเรา แล้วก็จะลองมาตื่นเต้นกับการจัดงานครั้งที่ 3 ของเราเนี่ยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประมาณนี้ก่อนนะ
ค่ะได้เลยค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการจนกระทั่งถึงวันงานจริงๆนะคะก็จะมีการนำให้ทุกท่านได้ชิมกันเพราะว่าภายในงานการนี้เนี่ยนะคะก็เป็นโครงการที่ท่านสื่อมวลชนหลายท่านอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าจังหวัดแพร่เรื่องของโครงการความเป็นมาวัตถุประสงค์ต่าง
ที่ไหนที่ไหนมาแล้วพลาดสเต็กที่เรียกว่า Black kosai เนี่ยแสดงว่าท่านยังไม่ใช่สายเนื้อที่แท้จริง โครงการนี้เกี่ยวกับวัวพื้นถิ่นที่เป็นวัวดำของเรา เราได้พันธุ์ที่เป็น Black kosai อันนี้มาเนี่ยมีความพิเศษยังไงเราทราบอยู่แล้วว่าเกษตรกรของแพร่เราเนี่ยหลักๆก็เลี้ยงวัวอยู่ประมาณที่มาของโครงการเราก็จัดปีนี้เป็นปีที่ 3 ละเราก็จะจัดในลักษณะ 3 วัน
ค่ะใช่ค่ะ
3 วันจะมีกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกันเลยมาแล้วสนุกรับรองว่าท่านปศุสัตว์ไม่ทำให้เบื่อแน่นอนงานนี้มาแล้วสนุกทุกวันนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราใช้สโลแกนอิ่มจุกสนุกสนานค่ะ
ลองดูนะ
แต่3วันเนี่ยเราก็จะจัดครับวันแรกจริงๆจะเป็นพิธีเปิด แต่จะเป็นพิธีเปิดในช่วงเย็นนะครับแต่ในช่วงกลางวันตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นไปเนี่ยในวันแรกเราที่อื่นถ้าเขาจะมาเราก็ไม่ห้ามอะไรไม่มีกติกานะครับ เราทั้งหมดภาพรวมก่อนว่าเราประกวดวันทั้งหมดแต่ละรุ่นนี้จะมี3รางวัลนะครับเงินสดรางวัลที่1เงินสด 5,000 บาทพอใน Black kosai ก็คือวัวดำก่อนในช่วงเย็นนะครับส่วนวันที่2นะครับส่วนวันที่2เนี่ยเราจะมีการแจกสื่อมวลชนนะครับแจกสื่อมวลชนเพื่อที่ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมาเป็นกรรมการให้เรานะครับ กิจกรรม ประกวดวัวจะมี2วันนะครับ แต่ว่า
เลี้ยงอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าขั้นตอนของการเลี้ยงแต่ละอย่างเราต้องแบบใส่ใจกันเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาญค่ะนั่นก็คืออดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์แพร่นะคะท่านอาจารย์ธีระจันแก้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะอาจารย์คะ อาจารย์เล่าให้เราฟังอาจารย์ถามว่าให้
รองมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เห็นชื่อถึงคุ้นๆเมื่อกี้ทางคุณหมอตึงบอกโอ้เราอยู่เพชรบุรีครับ ก็
เหมือนแบบว่า เข้ามือกันแล้ว
ให้เกียรติ <laughs> ให้ความสำคัญ ถึงแม้ว่าผมเกษียณราชการไปแล้วนะครับก็ในฐานะที่ ได้มีการริเริ่มนะครับในการที่จัดทำโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพดีจังหวัดแพร่ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ปี 53-54 ครับท่านรองครับตอนนั้นครับซึ่งสามารถที่อยู่ได้ต่อไปนะครับก็เชิญผู้เชี่ยวชาญต่างๆของกรมปศุสัตว์เนี่ยมานั่งคุยกันที่จังหวัดแพร่นะรวมถึงท่านทิบดีรองทิบดีรวมถึง
วันจันทร์ที่ 19 เดือนนี้นะครับเราจะเริ่มต้นท่านจะพบการประกวดโดยเฉพาะวัวดำเนี่ยอีกประมาณ 7 รุ่น นอกจากมีการประกวดเสร็จแล้วเรายังมีการสาธิตทำอาหารโดยใช้เนื้อโคดำ ท่านจะได้รับชิมรับชมรับกลิ่นเต็มที่กันในงานนี้เรายังมีการแสดงด้วยในวันแรกแล้วก็การประกวด cowgirl วันที่ 2 เรายังมีอีกทั้งงานเลยทีเดียวนอกจากการประกวดสเต็กแล้วยังมีการประกวดหนูน้อยโคบาน
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 2 และวันที่ 3 เราก็ยังมีแตกต่างกันท่านจะได้ชิมเราบอกว่าเนื้อวัวธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เป็นยังไงเราจะมีการจัดงานทั้ง 3 วัน เราจะพยายามดึงให้เกษตรกรจังหวัดแพร่ของเราหันมามองวัวดำว่ามันไง หลังจากนั้น เราจะทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวแพร่และคนที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่ของเราเนี่ยได้รู้จักว่ามันอร่อยและมีความแตกต่างปรุงอาหารแบบแพร่ของเราอันนี้เป็นเรื่องที่ 2 และเรื่องที่ 3 นี่แหละสำคัญที่สุดเราจะจัดกิจกรรมเช่นนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะส่งเสริมและให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนได้เห็นคุณค่าของตัววัวดำเราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะเดินไปพร้อมกันครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะท่านสื่อมวลชนท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจจะสัมภาษณ์เป็นพิเศษคุ้นเคยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านเลยนะคะอย่าลืมมาเจอกันวันที่ 19 20 และก็ 21 สิงหาคมนี้นะคะเรียนเชิญค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อนใช่ไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะด้านล่างหรือด้านบนดีคะค่ะได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาเจอกันนะคะกิจ